ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ จังหวัดนครนายกตั้งอยู่ในภาคกลาง ซึ่งถือเป็นแหล่งผลิตอาหารสำคัญของประเทศ แต่ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่ประกอบด้วยหุบเขาแคบ พื้นที่ลาดชัน และที่ราบกว้างใหญ่ในช่วงฤดูฝนจะเกิดน้ำไหล ป่ารุนแรงเข้าท่วมพื้นที่ไร่นาและบ้านเรือนของประชาชน จนได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง น้ำที่ไหลหลากลงมานั้นท่วมขังอยู่ในบริเวณพื้นที่ต่ำขณะเดียวกัน พื้นที่ส่วนที่เป็นพื้นที่ลาดชันมีระดับน้ำใต้ดินต่ำไม่สามารถเก็บกักน้ำไว้ได้ เมื่อฝนทิ้งช่วงจึงเกิดความแห้งแล้งจนดินแตกระแหงไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ ด้วยสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำนครนายก ยาวนานอันได้แก่น้ำท่วมน้ำแล้งและดินเปรี้ยวส่งผลกระทบต่อการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกข้าวเป็นอาชีพ หลักของชาวนครนายกเป็นเวลาช้านาน และยังทำความเสียหายแก่สภาพทางเศรษฐกิจของจังหวัดนครนายกอย่างมาก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีความพยายามแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการสร้างระบบชลประทานประเภท และขนาดต่างๆ แต่ระบบชลประทานทั้งหมดเหล่านั้น ก็ยังไม่เพียงพอที่จะช่วยขจัดความเดือดร้อนเรื่องน้ำให้หมดไปจากพื้นที่ลุ่มน้ำนครนายกได้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมีต่อชาวนครนายก จากการที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และได้พระราชทานพระราชดำริให้มีการก่อสร้างแหล่งเก็บกักน้ำหลายแห่ง ครั้นเมื่อเมืองนครนายกขยายตัว แหล่งที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงพื้นที่ในลุ่ม น้ำนครนายกได้ต่อมาจึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริให้มีการก่อสร้างเขื่อนเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ ขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครนายก วันที่ 4 ธันวาคม 2536 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการและก่อสร้างเขื่อนขุนด่านปราการชล คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินโครงการเขื่อนขุนด่านปราการชลเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2539 โดยอนุมัติการก่อสร้างระหว่าง พ.ศ. 2540 ถึง พ.ศ. 2546 ในวงเงิน 10,193 ล้านบาท และอนุมัติ แผนปฏิบัติการป้องกันแก้ไขและติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการพร้อมอนุมัติงบประมาณปี 2540 ถึง 2551 ในวงเงิน 990 ล้านบาท เริ่มดำเนินงานก่อสร้างในวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2542 เสด็จในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2547 และเริ่มเก็บกักน้ำในเดือนตุลาคม พ.ศ.
2548 เขื่อนขุนด่านปราการชลจะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บกักและจัดสรรน้ำอย่างเป็นระบบ ให้แก่พื้นที่เกษตรกรรวม 185,000 ไร่ ทำให้เกษตรกรได้รับผลประโยชน์กว่า 9,000 ครัวเรือน และเมื่อสามารถคลายปัญหาน้ำท่วมสลับกับความแห้งแล้งลงได้แล้ว ก็จะช่วยลดปัญหาดินเปรี้ยวได้ในที่สุด น้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชลยังเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับการผลิตน้ำประปา และการปล่อยน้ำจากเขื่อนจะช่วยผลักดันน้ำเค็มที่จะรุกเข้าสู่แหล่งน้ำธรรมชาติในช่วงฤดูแล้งได้ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาและแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มรายได้ให้ราษฎรได้อีกทางหนึ่ง นอกจากการตอบสนองความต้องการใช้น้ำในภาคการเกษตรแล้ว เขื่อนขุนด่านปราการชลจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ของจังหวัดนครนายก ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาชมความยิ่งใหญ่ของเขื่อน รวมถึงทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆรอบบริเวณพื้นที่เขื่อน โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อาทิการเดินป่าท่องไพร การล่องเรือสู่น้ำตกเหวนรก การเล่นกีฬาทางน้ำที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เช่นเรือใบวินเซิร์ฟ พายเรือคายัก นอกจากนี้ยังมีการจัดพิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชล เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องราวและประวัติที่น่าสนใจ ของการพัฒนาแหล่งน้ำและเขื่อนขุนด่านปราการชล แม้การก่อสร้างเขื่อนจะสำเร็จตามวัตถุประสงค์แล้ว หากแต่ภารกิจของกรมชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ยังคงต้องดำเนินต่อไปเพื่อความกินดีอยู่ดีของประชาชนด้วยเหตุน้ำจังหวัดนครนายก จึงได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพที่รับน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาการเกษตรและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้มั่นคงผาสุก บัดนี้เขื่อนขุนด่านปราการชลได้สำเร็จเป็นรูปธรรมชัดเจนแล้ว ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการพัฒนาแหล่งน้ำของจังหวัดนครนายก รวมถึงความร่วมมือร่วมใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งภาคราชการและเอกชน ยังผลให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในการดำรงชีวิตอย่างยั่งยืนสืบไป ก็ขอจบคลิปประวัติเขื่อนขุนด่านปราการชลไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ